ไม่มั่นใจในสิ่งที่ทำอยู่เลยเนี่ยมีคำแนะนำไหมคะ ถ้าเกิดว่าทุกวันนี้เราไม่มั่นใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วเรารู้สึกว่าไอ้ที่ทำอยู่ฉันไม่แน่ใจฉันทำดีหรือเปล่าวะมันดีหรือยังมันไม่มั่นใจมันไม่ comfortable มันไม่ confidence อย่างเงี้ย วิธีแก้ก็คือคิดเลยว่าเอ๊ะอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจมันคือ skill หรือเปล่าเราทำเป็นหรือเปล่าเราต้องการตัวช่วยอะไรเราจะต้องตั้งคำถามว่าฉันจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะเสริมความมั่นใจนี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นทักษะที่ฉันจะต้องเรียนรู้เพิ่มตรงนี้ฉันทำไม่เป็นไม่มั่นใจเพราะว่าไม่เคยทำประสบการณ์ไม่พอเมื่อเราหาเจอว่าพื้นฐานของความไม่มั่นใจมันมาจากไหนคะ ถ้ามันมาจากไอ้ทักษะหรือการเรียนรู้หรือข้อมูลก็ไปหาข้อมูลหาตัวช่วยเพิ่มแต่ถ้าเกิดมันมาจากความรู้สึกว่าไม่ชอบในสิ่งที่ทำหรือมี bias ตรงนั้นให้เราไปทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรทำให้เราคิดแบบนั้นเราแก้ได้ไหมนะคะถ้าเกิดว่าคิดไปจนสุดทางแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ลองตั้งคำถามในชีวิตเลยว่าเป้าหมายของการที่ทำสิ่งเหล่านี้มองถอยกลับมาแล้วก็มองให้ยาวขึ้นว่าเราจะทำสิ่งนี้มันได้อะไรเพื่ออะไรมีประโยชน์กับเราไหมบางครั้งสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับเราณวันนี้แต่มันมีประโยชน์กับเราณวันหน้ามองให้เห็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นกว้างกว่านั้นไกลกว่านั้นและอาจจะมีความหมายมากกว่านั้น เราต้องทำการบ้านให้ดีแล้วนะว่าไอ้สิ่งที่เราไม่มั่นใจตรงนี้เราทำอะไรกับมันได้บ้างไหม